ก็สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับช่อง BesterXD นะครับ ก็สวัสดีชาว Roblox ทุกคนฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่น map เขาเรียกว่าเป็น map สายรุ้งนะ ใช่ map บันไดสายรุ้ง ไปเริ่มกันเลย โดด โอเคครับและด่านแรกก็ไปแบบง่ายๆฮะไปด่าน2ค่อยๆไปแล้วกันฮะ เดี๋ยวตกหลุมเอา เดินไปแบบชิวๆนี่ นี่แหละฮะ จุดเด่นของด่านนี้นะฮะบันไดสายรุ้งฮะ เดินไปเรื่อยๆเลย ต้องรีบๆเดินนะฮะ ไม่นั้น มันจะบันไดก็ค่อยๆหายไป ไม่นั้นเราตกแน่ นี่มาดูนะ ด่านหายไป ใช่ โอเค ด่านต่อไป โดด โดด โอเค เรียบร้อย โอ้ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปได้ไหมโอ้เยี่ยม สีเหลือง เอาสีนี้ตาย เอาใหม่ เอาใหม่แล้วกัน สีเขียว สีม่วงแล้วกัน แดง โอ้โห ผ่านครับ ผ่าน รอดมาได้ไงเนี่ย ต่อครับ ค่อย อุ้ย เกือบตกไหมล่ะ ชึบ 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 ค่อยไป โอเค checkpoint โอ้โห วงกลม ตรงนี้ก็ต้องค่อยๆไปเหมือนกัน โอเค checkpoint ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เดี๋ยวตก ชึบ โอเค ไปแบบชิวๆ ชึบ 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 โอ้ มีการ lag อาการ lag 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 เรียบร้อย ตายเพราะเหล็ก ตายเพราะเหล็กสังเกตได้ โอ้โห lag จริงๆเลย เล่นในโทรศัพท์นี่มัน lag นิดหน่อยนะฮะ ต้องขออภัยด้วย โอเค กระโดดไปเลย บันไดเขียว นี่แหละ นี่แหละ สิ่งที่ผมบอก ยิ่งเราเดินมันก็จะหายไปแบบนี้ โอ้โห โอเค มาทันเราก็ไปต่อ ตรงนี้ก็ลื่น ลื่นมาก ตึ๊บ อุ้ย เกือบไหมล่ะ โอเค ไปต่อด้วยความเร็ว ไปเรื่อยๆ โอเค ไปเลย ตรงนี้ easy เนาะ ส่วนอันนี้กระโดดไป กระโดดไม่ต้องรอใคร กระโดดไปเลย โอเค ต่อไปก็ตรงนี้ แผ่น rainbow โอเค เยี่ยม ชึบ มาถึงตรงนี้ละ ตรงไหนดิ สีม่วง เขียว เอาเหลืองแล้วกัน ต้องซิกแซกหน่อย โอเค สีเหลือง โอ้โห ผ่านแบบง่ายดาย เย้ เดาถูกด้วย ไปเรื่อยๆเลย นี่นี่นี่ต้องระวังตรงนี้ เดี๋ยวตก ค่อยๆไป ชึบ มาทัน โอเค เดินไป เลี้ยวไปเลย เยี่ยมถึงตรงนี้ละโอเคตรงนี้ ตรงเนี้ย ยากนิดหน่อยค่อยๆไปแล้วกัน อุ้ย เราต้องระวัง โอเค ไปเลย ผมพูดเดินเร็วๆเดินเร็วๆ อุ้ยเกือบตก เยี่ยม เยี่ยมผ่านละสไลเดอร์ไปเลยโอ้ติดติดติด เกือบตกเกือบตก เกือบไม่ได้ checkpoint แล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเคกระโดดไปแบบ ไม่รอใคร อุ๊ย เกือบลื่นตกตาย โอเค ไปเรื่อยๆ ค่อยๆไป อุ้ยเกือบ เสียวตกมากเลยนะเนี่ย ชึบชึบโอเคเดินไป ถึงตรงนี้ก็ ชึบกระโดด ชึบ โอเคไป checkpoint โอเคตรงนี้ชึบ ชึบ เอ๊ะ เอ้าตายได้ไงเฉยเลยเอาใหม่เอาใหม่ชึบ ชึบ ชึบ ชึบวะเอ้าไปโดนตอนไหนอะทำไมถึงตาย วัด ตอนนั้นไปแบบเร็วๆชึบ ชึบนี่ต้องไปเร็วๆนะโอเคอันนี้ก็ไปแบบ easy โอเค ไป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 เร็ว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 ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วเนี่ยทำไมนานจังอ๋อนี่ไงมาแล้ว checkpoint โอ้หายไปบางอันนะเนี่ยโอเค โดด ใกล้เสร็จแล้วใกล้ถึงแล้ว ชึบโอ้คราวนี้มีเลเซอร์ท่านั้นก็ตรงขอบๆก็ได้ ชึบ ชึบ โอเคผ่านแบบ easy ไปเรื่อยเลย ไม่รอใครไปเลย ไปเลย ชึบ ชึบ โอเค โหตรงนี้หมุนด้วยตรงนี้หมุนด้วยมีหมุนมีหมุนอันนี้ ก็ไปแบบไม่รอใครชึบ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 อุ๊ยเกือบตกก็ค่อยๆแล้วกัน เยี่ยม ตรงนี้ชึบ ชึบ ชึบ โอเค ไป เยี่ยม ไปต่อ โหชึบอ่ะเลี้ยว checkpoint ไปต่ออุ๊ยลื่นล้มโถ เอาใหม่แล้ว กัน ชึบ อุ๊ยเมื่อกี้เกือบโดน เฉียดไปนิดเดียว สีเหลืองหรือสีฟ้าโอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่สีฟ้าเอาสีเหลืองแล้วกัน สีเขียวสีม่วงโอเค เยี่ยม ผ่านครับไปต่อ ลายตามากเลยอุโมงค์นี้ลายตามาก โอเควิ่ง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  วิ่งวิ่งโอ้โหอันนี้มีเลี้ยวมีเลี้ยวโอ้โหเกือบเมื่อกี้ ไปเลยเกือบไล่ทันแล้ว โอเคต่อ ชึบ checkpoint เขียวเออ ตาย เอาใหม่ ชึบ ชึบชึบชึบโอ้โห professional โอเค ชึบ ชึบชึบ ชึบ checkpoint แล้วไปต่อ ตกลงไปเลย <laughs> ไม่ตกหรอกเชฟเชฟเอะ ลื่นล้ม เอาใหม่อีกรอบเดียว คราวนี้ต้องให้ถึงตรงนี้ต้องให้ถึงคราวนี้ต้องถึง ชึบโอเค checkpoint อันนี้ก็กระโดด กระโดดแบบ easy เนี่ยเอ้า เมื่อกี้กระโดดไม่ขึ้นโอ้โอ้ยอีกแล้ว กด ไม่โดนปุ่มกระโดด อะไรของเราโอเค ขึ้นไปสิคราวนี้ อุ๊ย ชึบชึบ ไปต่อ ชึบชึบชึบโอเค ฮู้เกือบ คราวนี้ก็ไป ไปเร็วๆๆๆจึ๊บเกาะ อ๋อด่านก็หมดแล้วนะครับโอ้โห ดีจริงๆเราเล่นจบแล้วเราไปดูกันว่าด้านบนมีอะไรโอ้ติด ติดโอเค ยาฮู ยูวินโอเคมีดูสิอันนี้อะไรบ้าง อ่ะด่านนี้ก็มีแค่นี้ฮะไม่มีอะไรมาก โอ้ เล่นชิงช้าเล่นโอ้มีอะไรอีก มี speed ไหม speed 25โอเค speed 25ชึบ เอาโอ้ มีอะไรให้แต่งเยอะมากมายเลย เอ๊ะ เอาสีดำ โอเค โอ้ ดำ นี่อะไร โอ้เยี่ยม ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับบายเจอกัน